ตอนที่สาม พบเจอ ไปหลิงได้นอนฝันเห็นชายคนหนึ่งมีอายุ ยี่สิบสาม ปีนามว่าฟานฮุย ในขณะนั้นเขาเป็นแค่จองหวนและเป็นบุตรชายของท่านเสนาบดีในสมัยนั้น แต่ตอนนั้นเขาได้รับพิษจึงมาขอความช่วยเหลือจากพ่อของไปหลิงให้ขับพิษออกให้ พ่อของนางสามารถขับพิษออกได้จนหมด และสามารถอนุญาตให้ฟานฮุยอยู่พักฟื้นที่บ้านของหมอเทวดาได้อีกห้าวัน แม้เป็นช่วงเวลาสั้นๆ แต่ไปหลิงในวัย สิบห้า ปี กับฟานฮุยก็สนิทสนมกันดั่งพี่น้อง จนกระทั่งวันหนึ่ง พ่อให้ไปหลิงออกไปเก็บยาสมุนไพรตั้งแต่เช้า กว่าจะกลับถึงบ้านก็พลบค่ำเสียแล้ว เมื่อนางมาถึงก็แปลกใจที่เห็นกองทหารและเห็นฟานฮุยยืนอยู่หน้าประตู กำลังยืนมองเข้าไปในบ้าน นางสงสัยเลยรีบเดินเข้าไปในบ้าน แต่ภาพที่นางเห็นทำให้นางตกใจแทบช็อก พ่อของนางถูกแทงหลายแผล นอนตายตาเหลือกน่ากลัวมาก ไปหลิงทิ้งสมุนไพรทุกอย่างในมือ รีบวิ่งเข้าไปเพื่อกอดศพพ่อร่ำไห้ ไปหลิงเข้าใจว่าฟานฮุยเป็นฆาตกร นางไม่สอบถามความเป็นมาใดๆ แต่แต่วิ่งเข้าไปทุบฟานฮุยเต็มแรง ฟานฮุยกอดไปหลิงไว้และยอมให้ไปหลิงทุบระบายอารมณ์ โดยมีเสียงจากภายนอกกล่าวว่า ไปหลิง เจ้าเข้าใจผิดแล้ว ท่านฟานฮุยไม่ใช่ฆาตกร พอมีทหารเข้ามาจับตัวไปหลิงออกมาเพื่อไม่ให้ทำร้ายท่านฟานฮุย นางก็เลยรีบสะบัดและวิ่งหนีออกไปทันที แม้ฟานฮุยจะเที่ยวออกตามหาเสียทั่วก็หาไม่เจอ ไปหลิงสะดุ้งตื่น ฝันเห็นเหตุการณ์อีกนั้นอีกแล้วสินะ ข้าจะไม่มีวันปล่อยท่านแน่ ท่านเสนาบดีฟานฮุย ในวันนี้ตงนานก็มาพบไปหลิงตามเวลานัดหมาย แต่แต่งกายเป็นผู้ชาย เหตุใดเจ้าต้องแต่งตัวเช่นนี้ล่ะตงหนาน วันนี้ข้าจะชวนท่านเข้าบ่อนนะสิ ข้าไม่อยากรู้ว่าเจ้าเล่นการพนันด้วย อ่ะนี่ยาดื่มซะ ตงหนานทำหน้าผะอืดผะอม แต่ก็ยอมดื่มแต่โดยดีแล้วพูดว่า วันนี้พวกเราสองคนจะเข้าบ่อน และพวกเรามาแข่งกัน หากข้าแทงอะไร ท่านก็จะต้องแทงตรงกันข้าม จะได้วัดกันไปเลยว่า ใครแพ้ใครชนะ และใช้กติกาเดิม ใครแพ้ก็ต้องยอมทำตามทุกอย่าง ด้วยความที่ไปลิงไม่ชอบเข้าบ่อนเลยไม่สันทัดในการเล่นไฮโล พ่อตรงนั้นแทงสูง ตัวเองก็ต้องแทงต่ำ ผลเป็นไปตามคาด ตรงนั้นเป็นฝ่ายชนะ คืนนี้ในวังมีงานเลี้ยง ฝ่าบาททรงให้บรรดาขุนนางและบุตรบริวารไปร่วมงานนี้ด้วย ดังนั้นท่านจะต้องปลอมเป็นสาวใช้ของข้า และไปร่วมงานเลี้ยงกับข้าวันนี้ด้วยนะ ตรงนั้นอธิบาย เจ้าก็ร่วมงานเลี้ยงไปสิ ทำไมต้องให้ข้าไปด้วยล่ะ ไปหลิงไม่ชอบ ข้าเบื่อนี่ ข้าก็อยากมีเพื่อนไปด้วย และจะว่าไปท่านแพ้แล้ว ท่านก็ต้องทำตามเงื่อนไข ตรงนั้นทวงให้ทำตามเงื่อนไข ก็ได้ นั่นคืนนี้ไปกัน งานเลี้ยงถูกจัดในสวนอุทยานภายในเขตพระราชวัง มีทั้งเหล่าบรรดาขุนนางพร้อมบริวารมาร่วมงาน ส่วนท่านอำมาตย์ก็เช่นเดียวกัน ได้พาบุตรสาวทั้งสามติดตามมาด้วย โดยมีไปหลิงแต่งเป็นสาวใช้คอยดูแลตรงนั้นอย่างใกล้ชิด พวกเขาเดินไปพบท่านเสนาบดีฟานหุย ซึ่งเป็นชายรูปงาม แต่ลักษณะเป็นคนเย็นชาไม่ค่อยยิ้ม อำมาตย์จึงแนะนำบุตรสาวและกล่าวทักทาย พอไปหลิงพบชายผู้นี้ก็ถึงกับชะงักในใจคิดว่า ในที่สุดข้าก็ได้เจอท่านศัตรูที่ฆ่าพ่อของข้า ถ้าพอท่านเสนาบดีเดินจากไป ตรงนั้นก็คุยกับไปหลิงทันที ท่านเสนาบดีหล่อใช่ไหมล่ะ มองตาไม่กระพริบเชียวนะ อย่าว่าแต่ท่านเลย ดูสิ บรรดาลูกสาวขุนนางก็พากันมองท่านเสนาบดีเช่นกัน ข้าก็ว่างั้นๆนะ พวกเราไปกันเถอะ ดูสิ พ่อของเจ้าเดินนำไปไกลแล้ว คราวนี้ท่านอำมาตย์พาบุตรสาวไปพบกับท่านอ๋องซานตง ทุกคนที่อยู่ในจวนอำมาตย์รู้ดีว่าตรงนั้นแอบชอบท่านอ๋องซานตงมานานแล้ว ซึ่งในขณะนี้ใบหน้าของตงนั้นแดงเป็นลูกตำลึง เออ ตรงนั้น เจ้าไม่สบายหรือเปล่า ทำไมใบหน้าถึงแดงขนาดนั้น ไม่ต้องฝืนตัวเองรู้ไหม ท่านอ๋องกล่าวจบ ก็เดินเข้าไปแตะหน้าผากของตรงนั้นทันที อืม ตัวก็ไม่ร้อนนี่ หม่อมฉันไม่เป็นอะไรเพคะ ผู้คนเยอะแยะ เลยทำให้หม่อมฉันรู้สึกประหม่าเพคะ มีอะไรก็บอกเราได้นะ อย่าได้เกรงใจ จากนั้นท่านอ๋องก็เสด็จจากไป เจ้าเป็นอะไรหรือเปล่าตรงนั้น ข้าพาเจ้ากลับจวนได้นะ ไปหลิงสอบถามด้วยความเป็นห่วง เป็นสิไปหลิง ตรงนั้นเอามือจับไปที่หน้าอก มันเป็นที่ใจของข้า ใจข้ากำลังจะละลายแล้ว ท่านอ๋องแตะหน้าผากของข้าด้วยนะ นี่เจ้าชอบท่านอ๋องมากขนาดนี้เลยงั้นหรือ ไปหลิงสงสัย ไม่ใช่แค่ชอบนะ หลงรักมานานแล้วตั้งหาก แต่จะว่าไป ไม่ใช่แค่เจ้าหรอกนะ บุตรสาวขุนนางคนอื่นก็เป็นเหมือนเจ้านั่นแหละ เห็นทีคราวนี้ศัตรูหัวใจเจ้าคงจะเยอะน่าดู ไปหลิงกล่าว เมื่อถึงเวลาทุกคนก็เข้าไปประจำตำแหน่งที่ถูกจัดเตรียมไว้ให้ ตรงนั้นและพี่สาวของนางก็ได้ไปนั่งใกล้ๆกับท่านอมาตย์ด้วย โดยมีไปหลิงยืนอยู่ด้านหลังเพื่อคอยรับใช้ มีฝ่าบาท ฮองเฮา เหล่าสนมและองค์หญิงประทับนั่งอยู่ด้านบน ฝ่าบาทตรัสถามสารทุกข์สุขดิบ แล้วประกาศให้เริ่มมีการแสดงเล่นดนตรีฟ้อนรำ เมื่อการแสดงแรกจบ ฝ่าบาทจึงตรัสว่า เราได้ข่าวว่าตงนั้นมีฝีมือในการดีดพิณได้ไพเราะมาก แสดงให้เราดูจะได้หรือไม่ ตงนั้นกำลังจะตอบ แต่ไปหลิงรีบกระซิบบอกทันที เจ้าดีดพิณตอนนี้ไม่ได้ตงนั้น ขุนนางที่เจ้าพบที่หอคณิกาก็อยู่ที่นี่ด้วย หากเจ้าดีดพิณ เขาต้องจำเจ้าได้ และอาจเกิดอันตรายกับเจ้าภายหลัง เจ้าต้องแกล้งไม่สบายเดี๋ยวนี้ ตงนั้นเห็นด้วยกับไปหลิงจึงแกล้งไอและกล่าวว่า หม่อมฉันตื่นเต้นเพคะ คนมากสักขนาดนี้ เวลาที่หม่อมฉันตื่นเต้น โรคเก่าจะกำเริบ ขอประทานอภัยด้วยเพคะ อามาตย์จึงพูดเสริม ขอประทานอภัยพะยะค่ะ บุตรสาวคนเล็กมีสุขภาพไม่ดีมาตั้งแต่เล็กๆ กระหม่อมขอแนะนำให้ตงซานแสดงฟ้อนรำแทนพะยะค่ะ เอาเถอะ ไม่เป็นไร นั่นก็ให้ตงซานแสดงฟ้อนรำก็แล้วกัน ฝ่าบาทตรัส ตงซาน บุตรสาวคนโตของท่านอมาตย์มีฝีมือในการฟ้อนรำที่อ่อนช้อยงดงามมาก ไม่เสียทีที่ท่านอมาตย์เป็นคนเสนอ ว่า ข้าอดดีดพิณให้ท่านอ๋องฟังเลย ท่านจะได้ประทับใจข้าบ้าง ตงนั้นบ่น โอกาสหน้ายังมี ไม่ต้องเสียดายหรอกตงนั้น ไปลิงปลอบ การแสดงยังคงดำเนินต่อไปจนกระทั่งสาวใช้ของสนมลู่ได้ยกน้ำซุปบำรุงเพื่อถวายให้ฝ่าบาทเสวย หม่อมฉันปรุงน้ำซุปบำรุงด้วยเพคะ แล้วนำมาถวายให้ฝ่าบาทเสวย สนมลู่กำลังยกถ้วยให้กับฝ่าบาท งั้นพอดีเลย สนมหยางตั้งครรภ์อยู่ขณะนี้ ควรจะได้ทานน้ำซุปบำรุงของเจ้า นั้นเราขอมอบให้สนมหยางก็แล้วกัน แม้สนมลู่จะรู้สึกผิดหวัง แต่ได้ยกถ้วยน้ำซุปไปให้สนมหยาง และทุกครั้งที่สนมหยางจะเสวยอะไร สาวใช้จะต้องชิมก่อนทุกครั้ง ครั้งนี้ก็เช่นเดียวกัน พ่อสาวใช้จิบน้ำซุปไปได้สองอึกอยู่ดีๆ นางก็ปล่อยถ้วยลงพื้นทำให้ถ้วยน้ำซุปแตก จากนั้นก็เดินโซเซกำลังจะล้ม ไปหลิงซึ่งอยู่ใกล้ที่สุดจึงวิ่งเข้าไปช่วยประคองไว้กันไม่ให้ล้มหัวฟาดพื้น เมื่อฝ่าบาททอดพระเนตรเห็นเช่นนั้นก็ทรงเกรี้ยวเป็นอย่างมาก สนมลู่ เจ้าเอาอะไรให้เราดื่มกันแน่ เจ้าจะปลงชีวิตเรางั้นหรือ ไม่จริงเพคะ หม่อมฉันถูกปรักปรำในน้ำซุปไม่มียาพิษนะเพคะ ให้ความเป็นธรรมกับหม่อมฉันด้วย สนมลู่กล่าวด้วยความตกใจ ไปหลิงจับชีพจรของสาวใช้คนนั้นก็พบว่าร่างกายของนางปกติดีทุกอย่าง นี่เป็นการแสดงสินะ พอเห็นสนมลู่กำลังถูกทหารกุมตัวเพื่อลงโทษ ไปหลิงจึงตัดสินใจจี้จุดหัวเราะของนางทันที สาวใช้คนนั้นฟื้นขึ้นมาเพราะไม่อาจกลั้นหัวเราะได้ ทุกคนพากันตกใจที่เห็นสาวใช้ไม่เป็นอะไร แต่กลับหัวเราะออกมาเสียงดัง <laughs> ช่วยข้าด้วย <laughs> ช่วยข้าหยุดหัวเราะไม่ได้ ฝ่าบาทสั่งให้ปล่อยตัวสนมลู่แล้วรีบตรัสถามสนมหยางทันที นี่มันอะไรกันสนมหยาง เจ้ากล้าให้สาวใช้แสดงละครปรักปรำสนมลู่อย่างนั้นหรือ หม่อมฉันเปล่านะเพคะ แล้วรีบหันไปหาผิงเอ๋อทันที ผิงเอ๋อ เจ้าทำอะไรลงไปน่ะ ทำไมเจ้ากระทำการลบหลู่ฝ่าบาทเช่นนี้ เจ้าไม่กลัวตายหรืออย่างไร ไปหลิงเดินมาอยู่ด้านหลังของตงหนาน และสักพักก็ดีดลูกหินเพื่อคลายจุดหัวเราะให้กับสาวใช้คนนั้นทันที การกระทำของไปหลิงทั้งหมดไม่อาจรอดพ้นสายตาของท่านเสนาบดีและองค์หญิงชาญชิวได้ เมื่อสาวใช้หยุดหัวเราะแล้ว จึงรีบกล่าวขอโทษทันที ขอประทานอภัยเพคะ หม่อมฉันเป็นโรคประจำตัวเพคะ อยู่ดีๆ อาการก็กำเริบขึ้นมา ได้โปรดไว้ชีวิตของหม่อมฉันด้วยเพคะ เอาเถอะ ในเมื่อวันนี้จัดงานมงคล เราก็ไม่อยากฆ่าใครในวันนี้ โอกาสหน้า ถ้าพวกเจ้ายังทำแบบนี้อีก อย่าหาว่าเราไม่ปราณีก็แล้วกัน ฝ่าบาทตรัส ขอบพระทัยเพคะฝ่าบาท สาวใช้คนนั้นรีบกลับตำหนักสนมหยางทันที ไปหลิงกระซิบบอกตงหนานว่า ข้าต้องรีบไปจากที่นี่แล้วตงหนาน สนมหยางอาจสงสัยและหมายเอาชีวิตข้า เพราะไปขัดขวางแผนการของนาง เจ้าไปเถอะไปหลิง ระวังตัวด้วยล่ะ ตงหนานกล่าว ไปหลิงรีบลอบออกนอกวังทันที แต่ทว่ากลับเดินหลงทางเสียได้ เอาไงดีล่ะเนี่ย วันนี้ต้องมาตายเพราะหลงทางเนี่ยนะ สักพักก็เดินไปชนกับชายคนหนึ่ง ขอโทษเจ้าค่ะ พอเงยหน้าขึ้นมาเห็นเป็นท่านเสนาบดีก็มองด้วยความโกรธแค้น ถ้าจะออกนอกวังให้ไปทางซ้ายมือ ถ้าข้ามกำแพงได้ก็พ้นวังแล้วล่ะ แล้วท่านเสนาบดีก็เดินจากไปทันที แม้ว่าไปหลิงจะรู้สึกโกรธแค้น แต่นี่ไม่ใช่เวลา ต้องรีบออกไปจากวังเดี๋ยวนี้ จึงเดินไปตามทางที่ท่านเสนาบดีบอก ในใจท่านเสนากล่าวว่า ในที่สุดเจ้าก็กลับมาไปหลิง เจ้าช่างไม่เปลี่ยนเลยนะ